ไม่ได้คิดไม่ได้คิดเลยจริงๆค่ะก็คือเหมือนตั้งแต่ตอนแรกก็คือเหมือนแบบปล่อยตามธรรมชาติค่ะถ้าเกิดแบบมีก็มีไม่มีก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
มีมีมีฝากมีฝากก็คือเหมือนกับว่าเป็นคนที่แบบทำทุกอย่างที่คิดว่ามีไว้ก่อนได้ค่ะใช่ค่ะ
แต่แต่ก็แต่โครงการนี้ก็ยัง
แต่ทั้ง ดำเนินต่อไป
เราก็เราก็มันก็ต้องตามวัยอะนะคือต่อให้เราบอกว่าต่อให้เราบอกว่าเฮ้ยเราแข็งแรงอะไรเงี้ยแต่ว่าในในในเรื่องนี้มันก็นิดนึงอะเนาะ
อืม ชีวิตเป็นไงบ้างครับตอนนี้ เราเราเป็น
ชิค่ะ
ออกกำลังกายหนักหนักมาก
ออกกำลังกายสุดสุดสุดฤทธิ์สุดเดช
สร้างภาพ
โอ้โห
สร้างภาพทั้งนั้น
ถ้าขนาดสร้างภาพ
สร้างภาพทั้งสิ้น
เลยเหรอพี่
สร้างทุกวัน
ไม่อันนี้คือ
ทำไม
ถ่ายรูปเฉยๆ
ถ่ายเสร็จก็กลับเลยเลิก
<laughs> แต่ดูทรงแบบไม่ใช่
ทำไมพี่จ๋าถึงออกกำลังกายหนักขนาดนี้อ่ะ
สาวออกกำลังกายเยอะมากเออ
นี่ไงก็อยากจะสร้างจนคนเชื่อ
อ้าว
เออ <laughs> คือเรื่องมันเริ่มมาจากว่าจ๋าชอบออกกำลังกายอยู่แล้วแต่ว่าพอตอนหลังอะพอมันเริ่มออกไปแล้วก็เริ่มมีคนมาตามเยอะๆอะค่ะว่าแบบเอ้ยเล่นอยากเล่นด้วยอยากเล่นตามมันก็เลยเหมือนกับกลายเป็นกลายเป็นขึ้นหลังเสือแล้วก็ต้องขี่ต่อไป
<laughs> ครับ
อ่าหยุดไม่ได้แล้วเนาะ
ค่ะ ใช่แล้วก็พอทำแล้วมันเหมือนกับมันเห็นผลกับเรื่องของสุขภาพด้วย
อืม
ก็เลยคิดว่าเอองั้นก็ออกกำลังกายแล้วก็พอมีคนมาแบบมาพูดมาคุยแล้วมันกลายเป็นว่าให้พลังบวกซึ่งกันและกันนะคะก็อันไหนที่สาวพอจะตอบได้สาวก็ตอบให้เขาไป
อ่า
คิดจะทำเป็นช่องแบบจริงจังสอนเกี่ยวกับสุขภาพเอ้ยออกกำลังกายเลยไหมครับ
ปีหน้าอาจจะไปเรียนนะเออ่ปีหน้าอาจจะไปเรียนสาวก็คิดอยู่เพราะว่าตอนนี้คือรอบตัวอยู่ดีๆก็กลายเป็นว่าอ้าวเพื่อนๆจ๋าทุกคนกลายเป็นสุขภาพเป็นเทรนเนอร์เป็นอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยแล้วก็รู้สึกว่าโอเคมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะลองไปเรียนกับเขาบ้าง
อา สุขภาพ ค่ะ อืม
แสดงว่าปีหน้าพี่จ๋าอาจจะได้เห็นบทบาทเหมือนกับการเป็นเทรนเนอร์สาว
เออคือ
ใช่ไหมฮะ
<laughs> คือจ๋าคิดว่าอย่างแรกอ่ะก็คือไปเรียนเอาความรู้ก่อนถ้าเกิดเรามีความรู้เนี่ยเวลาเราตอบใครเราจะได้แบบโอเคมีความรู้จริงๆแล้วตอบอย่างทุกวันนี้ค่ะจ๋าก็มองว่าตัวเองเป็นคนเหมือนกับเป็นเพื่อนชวนออกกำลังไม่ได้แบบไม่ได้เป็นผู้รู้ที่จะมาบอกมาตอบคำถามแบบปัญหาอะไรขนาดนั้นนะเพียงแค่ว่าเหมือนจ๋าชอบออกกำลังแล้วเขาออกด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันมันมีความสุขมันสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หลายคนก็ชมว่าสี่สิบยังเป๊ะอยู่เลยในเรื่องของรูปร่าง
โอ้ขอบคุณค่ะเกินสี่ค่ะรู้
รู้สึกยังไงบ้าง
เกินสี่โอ้
เป็น
คือมันนิดเกินมันนิดเดียวเอง
เลขสี่อะ เลขสี่มันมันทำให้เรารู้สึกว่ากดดันว่าเราจะต้องแบบ
คงรูปร่างนี้ไว้อย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าไม่ได้กดดันค่ะแต่ว่ารู้สึกโอเคตรงที่ว่าถ้าเกิดเขาบอกว่าเอ้ยเกิน เลขสี่แล้วยังแบบดูดีมันเป็นคำชมไงเพราะว่าอายุอะมันเอาย้อนไปไม่ได้อยู่แล้วอะมันมีก็แค่ว่าแบบเออเราสามารถแบบเมนเทนรูปร่างหน้าตาเอาไว้ได้นานแค่ไหนแต่แต่ว่าหลักหลักๆเลยอะมันอยู่ที่แบบภายในอะ
อืม
ที่แบบมันทำให้เราป่วยน้อยลงค่ะแล้วก็แข็งแรงขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ยังหน้าเด็ก
แล้วเด็กเหมือนเดิม
<laughs> ก็พยายามจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเพื่อนๆรอบตัวก็คือสู้ตายกันหมดทุกคนเลยไม่มีใครยอมแก่เลยค่ะ
คุณสามีว่าไงบ้างคะเราฟิตเราสวยเราปังขนาดนี้
อ้าวก็ต้องดีสิคะ
<laughs>
<laughs> จะบอกจะพูดว่าอะไรได้คะ
เออ
ต้องดีสิต้อง happy สิ
เออ
อ่ะพี่จ๋าครับ ถามถึง เรื่องน้อง
ค่ะ
ตอนนี้คือยังไงฮะ
ไม่ ไม่ไม่ได้คิดไม่ได้คิดเลยจริงๆค่ะก็คือเหมือนตั้งแต่ตอนแรกก็คือเหมือนแบบปล่อยตามธรรมชาติค่ะถ้าเกิดแบบมีก็มีไม่มีก็ไม่เป็นไร
จ้ะ
ค่ะ
นะตอนนี้ก็คือแบบ ตัดใจเลยค่ะว่าแบบ พอหรือยัง
พับยังพี่พับไหม
เรียกว่าถอดใจไหมคะพี่จ๋าหรือว่าแล้ว
เออ
จ๋าไม่ได้ถอดใจคือคือมันเป็นอย่างนี้ค่ะคือจ๋าไม่ได้คิดว่าจ๋าต้องมี
แล้วแต่
จ้ะ
ตั้งแต่แรกอยู่แล้วจ๋าคิดว่าคือถ้าเกิดว่าเขาจะมาแบบตามธรรมชาติก็โอเคเราก็เราก็ยินดีแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มาก็คือไม่มาไม่ได้แบบไม่ได้มีความพยายามว่าเอ้ยจะต้องมีให้ได้แล้วก็เราก็ตั้งเป้าไว้แบบนั้นนะคะเพราะว่าทุกวันนี้ชีวิตมีความสุขดี
แสดงว่า แสดงว่าพี่จ๋าเองแบบไม่ได้แบบฝากไข่หรือไม่ได้พึ่งเทคนิคทางการแพทย์เลยใช่ไหมฮะ
มีมีมีฝากมีฝากก็คือเหมือนกับว่าเป็นคนที่แบบทำทุกอย่างที่คิดว่ามีไว้ก่อนได้
อ่า
ค่ะ
เออ
ใช่
แต่
ค่ะ
แต่ทาง
แต่ก็แต่โครงการนี้ก็ยัง
ดำเนินต่อไป
เราก็เราก็มันก็ต้องตามวัยอะนะคือต่อให้เราบอกว่าต่อให้เราบอกว่าเฮ้ยเราแข็งแรงอะไรเงี้ยแต่ว่าในในในเรื่องเนี้ยมันก็นิดนึงอะเนาะอืม
อืม
แต่ทางสามีพี่จ๋าเองเขาโอเคใช่ไหมฮะถ้าแบบจะมีหรือไม่มีก็ได้อะไรเงี้ย
เฉยๆค่ะ
ได้โอเค
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara ด้วยนะคะ